ลองจินตนาการว่าคุณยืนอยู่หน้าประตูบานหนึ่ง ประตูถูกล็อก แต่คุณรู้ว่ากุญแจนั้นอยู่ข้างในตัวคุณเอง คุณเพียงแค่ต้องค้นหากุญแจดอกนั้น เพื่อปลดล็อกประตูและค้นพบสิ่งที่รออยู่ด้านหลัง ประตูบานนี้คือสัญลักษณ์ของดวงตาที่3หรือต่อมไพเนียล และกุญแจที่ว่าคือการปลุกให้ต่อมไพเนียลทำงาน ในระดับที่ 33 ของกลุ่มฟรีเมซันผู้เรียนจะได้รับคำสอนเกี่ยวกับการค้นหากุญแจภายใน พวกเขาเรียนรู้ความสำคัญของการทำสมาธิ โยคะ และแสงแดด รวมถึงธรรมชาติของ DMT หรือที่เรียกว่าของเหลวศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการกระตุ้นต่อมไพเนียล เมื่อคุณทำตามคำสอนเหล่านั้น คุณจะเริ่มฝึกเทคนิคต่างๆ ที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของต่อมไพเนียล ในวิดีโอนี้ เราจะพาคุณดำดิ่งลงไปในความเชื่อและคำสอนที่ถูกซ่อนไว้นานหลายศตวรรษ เราจะทำให้ทุกอย่างเข้าใจง่ายขึ้น และบอกคุณว่าคุณจะนำมันไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ตัวเลขมีอยู่ทุกด้านในชีวิตของเรา วันเกิดของเรา เลขที่บ้าน เวลาบนหน้าปัดนาฬิกา ตัวเลขถูกใช้เพื่อวัด เพื่อเรียงลำดับ เพื่อจัดระบบ และยังพบได้ในธรรมชาติ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี ศิลปะ และวัฒนธรรม แต่คุณรู้ไหม ว่าตัวเลขก็มีความหมายลึกซ่อนอยู่ได้เช่นกัน หลายวัฒนธรรมเชื่อว่าตัวเลขเป็นสัญลักษณ์พงพลัง ที่ช่วยให้เราเข้าใจตัวเองและโลกที่เราอยู่ ศาสตร์หนึ่งที่ว่าด้วยเรื่องนี้คือพลังตัวเลข Numerology ศาสตร์โบราณที่มีมานับพันปี เชื่อว่าตัวเลขแต่ละตัวมีคลื่นพลังเฉพาะของมันเอง ซึ่งอาจส่งผลต่อบุคลิก ความสัมพันธ์ และชีวิตโดยรวมของเรา ในคาบาลา ตัวเลขบางตัวถูกเรียกว่า เลข master เป็นเหมือนพูดถึงพลังฝ่ายจิตวิญญาณระดับสูง และเลข 33 คือหนึ่งในนั้น เลข 33 มักเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณ การตื่นรู้และพลัง ในหลายวัฒนธรรมมันเป็นสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์และเอกภาพ พระเยซูเสียชีวิตตอนอายุ 33 ในความเชื่อคริสต์ การเสียสละนั้นเป็นสัญลักษณ์ของการไถ่บาป และความสมบูรณ์ของภารกิจ เลข 33 ยังเป็นจำนวนจุดยอดของทรงสี่หน้า รูปทรงเรขาคณิตศักดิ์สิทธิ์ ที่แทนธาตุทั้งสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ สื่อถึงการสร้างสรรค์และวิวัฒนาการ ในศาสตร์เฮอร์เมทิซึม เลขนี้คือเลขแห่งความกลมกลืนสากล สัญลักษณ์ของการยกระดับทางจิตวิญญาณ เป็นการรวมพลังของไตรเอกานุภาพกับคู่ตรงข้ามของโลกมนุษย์ จนเกิดจุดสมดุลระหว่างสวรรค์และโลก ในลัทธิโรสครูเชียน เลขนี้หมายถึงระดับสูงสุดของปัญญาและความเข้าใจทางจิตวิญญาณ ผู้ที่มีเลข 33 ในโปรไฟล์พลังตัวเลข มักถูกมองว่าเป็นผู้มีวิสัยทัศน์ เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ และมักมีภารกิจในการยกระดับจิตสำนึกร่วมของผู้คน เลข 33 ยังเชื่อมโยงกับต่อมไพเนียล หรือดวงตาที่ 3 ต่อมเล็กๆ ที่อยู่กลางสมอง เชื่อมโยงกับสัญชาตญาณ การตื่นรู้และระดับจิตสำนึก ของเหลวศักดิ์สิทธิ์ที่ต่อมนี้หลั่งออกมา มีบทบาทสำคัญต่อการเติบโตทางจิตวิญญาณ เพราะมันเกี่ยวข้องกับการสร้างเมลาโทนิน ฮอร์โมนที่ควบคุมการนอนหลับ และยุคปัจจุบันแบบเน้นความจริงจัง แต่ไม่หลุดวิทยาศาสตร์ เนื้อหาต้นฉบับพูดถึงเรื่องลึกลับเชิงสัญลักษณ์ เช่น ฟรีเมซัน ดวงตาที่ 3 ตัวเลขศักดิ์สิทธิ์ เป็นต้น แต่ถ้าแปลให้เข้ากับยุคนี้ เราสามารถตีความได้แบบสมดุลดังนี้ 1. ประตูที่ล็อก เท่ากับ ความเชื่อ หรือความคิดที่จำกัดตัวเอง ต้นฉบับใช้เป็นสัญลักษณ์ของการเติบโตภายใน ในยุคนี้หมายถึง ความกลัว ความลังเล ความไม่รู้จักตัวเอง สิ่งเหล่านี้คือประตูที่เราต้องปลดล็อก 2. กุญแจอยู่ในตัวเรา เท่ากับการรู้จักตัวเอง ไม่ต้องหาจากโลกภายนอก เป็นการฝึกสติ สมาธิ และการสังเกตใจตัวเอง 3. ต่อมไพเนียล เท่ากับ ศูนย์กลางระบบนาฬิกาชีวิต ในมุมวิทยาศาสตร์ปัจจุบัน ไพเนียลผลิตเมลาโทนินเพื่อควบคุมการนอนหลับ
ไวต่อแสง ทำงานดีเมื่อรับแดดตอนเช้า การทำสมาธิลดความเครียด ส่งผลดีต่อสมองส่วนนี้ ไม่มีหลักฐานชัดว่าเกี่ยวกับพลังจิต แต่มีหลักฐานว่าช่วยให้หลับดีขึ้น ส่งผลต่ออารมณ์ ทำงานสัมพันธ์กับจังหวะชีวิตของร่างกาย Circadian Rhythm 4. ตัวเลข 33 เท่ากับความหมายเชิงสัญลักษณ์ ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ ในยุคนี้ ตัวเลขถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของการเติบโต ความสมบูรณ์ ระดับความเข้าใจชีวิตที่สูงขึ้น เป็นภาษาสัญลักษณ์ ไม่ใช่ข้อเท็จจริงทางฟิสิกส์ 5. การประยุกต์จริงในชีวิตยุคนี้ สิ่งที่ทำได้จริงมีดังนี้ค่ะ 1. ทำสมาธิ 5-10 นาทีต่อวัน ช่วยให้สมองส่วนลึกทำงานดีขึ้น 2. รับแสงแดดอ่อนๆ ตอนเช้า 5-10 นาที กระตุ้นเมลาโทนินตามธรรมชาติ 3. นอนเป็นเวลา สนับสนุนต่อมไพเนียลโดยตรง 4. ลดแสงฟ้าจอก่อนนอน 1 ชั่วโมง 5. ตั้งเป้าชีวิตด้วยตัวเลข เช่น 3 เป้าหมายหลัก 3 นิสัยใหม่ เป็นการใช้สัญลักษณ์แบบยุคใหม่ ต่อมไพเนียลไม่ได้ทำงานเพียงควบคุมจังหวะชีวิตหรือ Circadian Rhythm เท่านั้น แต่ยังผลิตสารอื่น เช่น DMT หรือไดเมทิลทริปตามีน สารนี้ถูกเรียกว่าของเหลวศักดิ์สิทธิ์เพราะเชื่อว่ามันทำให้เกิดประสบการณ์ลึกลับ ที่พาผู้คนรู้สึกเหมือนเข้าสู่ระดับจิตสำนึกอีกชั้นหนึ่ง DMT ถูกสร้างขึ้นในร่างกายมนุษย์ตามธรรมชาติ และยังพบในพืชหลายชนิด เช่น ชากรูนา ซึ่งถูกใช้ในการทำชาอายาวัสกา หรือที่บางวัฒนธรรมเรียกว่า ชาพืชศักดิ์สิทธิ์ ในหนังสือ DMT The Spirit Molecule จิตแพทย์ริก สตราสมาน ได้วิเคราะห์ผลของ DMT ต่อมนุษย์อย่างละเอียด งานวิจัยของเขามีอาสาสมัครมากกว่า 400 คน ที่ได้รับ DMT ทางหลอดเลือดโดยตรง ผลลัพธ์นั้นน่าประหลาดใจ อาสาสมัครรายงานประสบการณ์หลากหลาย ตั้งแต่ความรู้สึกว่าจิตสำนึกขยายใหญ่ การสัมผัสกับสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณ ไปจนถึงการเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เกี่ยวกับธรรมชาติของความจริง คำว่าของเหลวศักดิ์สิทธิ์จึงถูกใช้เรียก DMT เพราะมีความเชื่อว่าสารนี้สามารถเชื่อมมนุษย์กับโลกฝ่ายจิตวิญญาณได้ สตราสมานยังเสนอว่า DMT อาจถูกปล่อยออกมาจากต่อมไพเนียล ซึ่งเกี่ยวข้องกับสัญชาตญาณ การหยั่งรู้ และจิตวิญญาณ ทำให้ต่อมนี้ถูกเรียกว่า ดวงตาที่สาม ทั้งมุมมองทางวิทยาศาสตร์และทางจิตวิญญาณ ต่างมองว่าดวงตาที่สาม เป็นศูนย์กลางของการรับและส่งข้อมูลลึกระดับภายใน เมื่อย้อนกลับไปที่คำถามสำคัญ ความสัมพันธ์ระหว่างของเหลวศักดิ์สิทธิ์ ต่อมไพเนียล และเลข 33 คืออะไร ตามคำสอนของสำนักลึกลับหลายแห่ง เลข 33 เชื่อมโยงกับการเปิดทำงานของต่อมไพเนียลอย่างเต็มที่ และการขยายจิตสำนึกระดับสูง หนึ่งในวิธีที่จะนำไปสู่ประสบการณ์ทางจิตวิญญาณที่ลึกกว่า คือการกระตุ้นการทำงานของต่อมไพเนียล และเมื่อเกิดการเปิดทำงานนี้ เชื่อว่าร่างกายจะสามารถผลิตและปล่อยของเหลวศักดิ์สิทธิ์ที่นำไปสู่การยกระดับภายในได้ เลข 33 จึงถูกมองว่ามีบทบาทสำคัญในกระบวนการนี้ มีหลายวิธีที่ผู้คนใช้เลข 33 เป็นสัญลักษณ์ในการยกระดับทางจิตใจ วิธีหนึ่งคือการสังเกตเมื่อเลขนี้ปรากฏในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นป้ายทะเบียน หมายเลขโทรศัพท์ วันที่ หรือเวลาเช่น 3:33 นาที เมื่อเห็นเลข 33 ก็ให้มองเป็นสัญญาณว่า คุณกำลังอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องในด้านจิตวิญญาณ และอีกวิธีหนึ่งในการใช้เลข 33 เพื่อยกระดับตัวเองคือ การยกระดับจิตใจด้วยเลข 33 อีกวิธีหนึ่ง คือการทำสมาธิกับตัวเลข คุณสามารถทำได้ง่ายๆ เพียงท่องเลขนี้ในใจ หรือเขียนลงบนกระดาษ การทำสมาธิกับเลข 33 จะช่วยให้คุณเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของตัวเอง และเปิดใจรับความเป็นไปได้ใหม่ๆ ในชีวิต คุณยังสามารถใช้เลข 33 ในการสร้างแบบฝึกจิต หรือพิธีกรรมส่วนตัวได้ เช่น การสร้างมนตราหรือขั้นตอนปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับเลขนี้ เลือกสถานที่เงียบสงบที่ไม่มีใครรบกวน นั่งอย่างสบาย หลับตา และจินตนาการถึงสัญลักษณ์ของเลข 33 ในความคิดของคุณ มองเห็นภาพของเลขนี้ชัดเจนที่สุดเท่าที่ทำได้ จากนั้นโฟกัสที่สัญลักษณ์นั้นต่อเนื่องสักครู่ พร้อมกับหายใจลึกๆ และปล่อยให้ร่างกายคลายตัว ลองจินตนาการว่าคุณถูกโอบล้อมด้วยเลข 33 รอบๆตัว เลขนี้อาจปรากฏเป็นแสง สี หรือรูปแบบใด ๆ ที่คุณเห็นในใจ รู้สึกถึงพลังงานของเลข 33 ที่ค่อยๆ เติมคุณด้วยความสว่าง ความอบอุ่น และความรัก จากนั้นสร้างถ้อยคำยืนยันพลังบวกที่มีเลข 33 อยู่ในนั้น เช่น ฉันเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของฉัน หรือฉันเปิดใจรับความเป็นไปได้ใหม่ๆ ใช้ลมหายใจเชื่อมเข้ากับเลขนี้ หายใจเข้าลึกๆ แล้วนับไปจนถึง 33 ทำแบบนี้ซ้ำหลายรอบ หากคุณสามารถไปถึงจุดที่เกิดการปล่อยของเหลวศักดิ์สิทธิ์ได้ คุณจะรู้ตัวทันทีว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ การปล่อยนี้มักถูกอธิบายว่าเป็นประสบการณ์แห่งการรู้แจ้งทางจิตวิญญาณ เชื่อกันว่า สารนี้เมื่อถูกปล่อยออกมาตอบสนองต่อการเปิดทำงานของต่อมไพเนียล จะนำมาซึ่งการชำระล้างและการเปลี่ยนแปลงภายใน ผู้ที่เคยผ่านประสบการณ์นี้เล่าตรงกันว่า พวกเขารู้สึกถึงความชัดเจนทางจิตใจ สัญชาตญาณที่คมขึ้น และความเข้าใจต่อการดำรงอยู่ที่ลึกกว่าเดิม แม้การรับรู้และความรู้สึกจะต่างกันไปในแต่ละคน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นประสบการณ์เหนือระดับที่สามารถเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของคนคนหนึ่งได้ และเหตุผลที่เลข 33 มีบทบาทสำคัญในกระบวนการทั้งหมดนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ระดับที่ 33 ในระบบเมสัน โดยเฉพาะในแนวทางของสกอตติชไรท์โบราณ และในกลุ่มโรซาครูเชียน ระดับชั้นที่ 33 ถือเป็นยศสูงสุดของเส้นทางเมสัน เป็นขั้นที่สงวนไว้สำหรับสมาชิกเพียงไม่กี่คน ที่ได้แสดงผลงานและอุทิศตนต่อองค์กรอย่างโดดเด่น ผู้ได้รับเกียรติระดับนี้จะได้รับความเข้าใจลึกซึ้ง เกี่ยวกับคำสอนเชิงปรัชญาและเชิงเร้นลับ ระดับชั้นที่ 33 จึงไม่ใช่เพียงตำแหน่งเชิงเกียรติยศ แต่เป็นการยอมรับอย่างมีนัยสำคัญถึงการทุ่มเท และการมีส่วนร่วมที่น่าประทับใจต่อประเพณีของเมสัน การมอบขั้นนี้จะประกอบด้วยพิธีกรรมสมบูรณ์ที่จัดโดยสภาสูงสุด เพื่อเน้นให้เห็นถึงความสำคัญและความพิเศษเฉพาะของมัน บุคคลที่มีชื่อเสียงอย่างพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 7 พระเจ้าจอร์จที่ 6 รวมถึง Duke of Kent ต่างก็เคยได้รับเกียรตินี้ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเชี่ยวชาญและความสำเร็จสูงสุดในเส้นทางของเมสัน ในมุมมองของเมสัน ต่อมไพเนียลถูกเชื่อว่าเป็นประตูเชื่อมไปยังโลกฝ่ายจิตวิญญาณ เมื่อมันถูกกระตุ้น จะปล่อย DMT ซึ่งช่วยให้มนุษย์สามารถสื่อสารกับมิติฝ่ายจิตวิญญาณได้ ในระดับชั้นที่ 33 เมสันจะได้รับคำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการกระตุ้นต่อมไพเนียล ซึ่งอาจรวมถึงการทำสมาธิ โยคะ และการรับแสงแดดอย่างเหมาะสม การกระตุ้นต่อมไพเนียลเป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยเวลาและความตั้งใจ แต่เมสันเชื่อว่า คุ้มค่าที่จะทำเพราะมันนำไปสู่การรู้แจ้งและการหลอมรวมกับสภาวะของเทพ เมื่อเริ่มทำสมาธิอย่างสม่ำเสมอ ด้วยเวลาและการฝึกฝน คุณจะเริ่มรู้สึกว่าต่อมไพเนียลเริ่มทำงาน คุณจะรู้สึกถึงสภาวะจิตที่กว้างขึ้น คุณจะเกิดความเข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับธรรมชาติของความจริง และท้ายที่สุด คุณจะพบกุญแจ เปิดประตู และเห็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง สิ่งที่อยู่ในนั้นคือโลกของความเป็นไปได้ไม่สิ้นสุด โลกที่เต็มไปด้วยแสง ความรัก และปัญญา โลกที่คุณรู้สึกถึงการเชื่อมต่อกับความศักดิ์สิทธิ์ นี่คือจุดหมายสูงสุดของเมสัน การรวมเป็นหนึ่งระหว่างมนุษย์กับความศักดิ์สิทธิ์ และระดับชั้นที่ 33 คือก้าวสุดท้ายของเส้นทางสู่การรู้แจ้ง หากคำสอนนี้มีความหมายสำหรับคุณ ให้เขียนในคอมเมนต์ว่ามันมีความหมายสำหรับฉัน และอย่าลืมกดติดตามพร้อมกดกระดิ่ง เพื่อรับคำสอนใหม่ๆ แนวคิดเกี่ยวกับระดับชั้นที่ 33 ของเมสัน มักถูกมองว่าเป็นจุดสูงสุดของการเดินทางทางจิตวิญญาณและสติปัญญา ไม่ใช่เพียงขั้นตำแหน่ง แต่เป็นสัญลักษณ์ของการเติบโตภายใน ผู้ที่ได้รับระดับนี้ผ่านประสบการณ์ ปฏิบัติและอุทิศตนต่อหลักการของเมสันอย่างยาวนาน จึงถูกมองว่าเป็นผู้ที่เข้าใจแก่นแท้ของปรัชญาเมสันอย่างลึกซึ้งที่สุด สิ่งที่ทำให้ระดับนี้มีความลึกลับมากขึ้น คือแนวคิดเกี่ยวกับต่อมไพเนียล ซึ่งในหลายวัฒนธรรมโบราณเรียกว่า ดวงตาที่สาม บางความเชื่อมองว่าต่อมนี้เป็นศูนย์กลางของการตระหนักรู้ทางจิตวิญญาณ เมื่อมนุษย์เรียนรู้ที่จะปลุกมันให้ตื่นขึ้นมา โลกที่เคยมองไม่เห็นก็จะปรากฏขึ้น เหมือนเปิดประตูสู่ระดับความจริงอีกชั้นหนึ่ง
การเชื่อมโยงระหว่างระดับชั้นที่ 33 กับการกระตุ้นต่อมไพเนียล จึงหมายถึงการผสมผสานระหว่างพิธีกรรมภายนอก และการตื่นรู้ภายใน การทำสมาธิ การควบคุมลมหายใจ การโฟกัสจิต การเคลื่อนไหวช้าๆ อย่างโยคะ หรือการได้รับแสงแดด ล้วนถูกมองว่าเป็นวิธีช่วยปลุกศูนย์พลังงานภายในตัวมนุษย์ หลายคนอธิบายประสบการณ์นี้ว่าราวกับจิตขยายออก หรือเหมือนได้เห็นความจริงที่ลึกกว่าการมองด้วยตาธรรมดา เมื่อจิตเริ่มนิ่ง ความคิดฟุ้งซ่านลดลง
การรับรู้ด้านในจะกลายเป็นสิ่งที่เด่นชัดขึ้น ความคิดหลายอย่างที่เคยซ่อนอยู่เบื้องลึก ค่อยๆ เปิดเผย บางคนอธิบายว่า เหมือนได้เข้าใจความหมายของชีวิต ความรัก ความเมตตา และการเชื่อมโยงระหว่างสรรพสิ่งอย่างฉับพลัน ราวกับกุญแจถูกเสียบลงในประตู และเปิดออกในที่สุด ภาพของโลกแห่งแสงและปัญญาที่กล่าวถึงในข้อความต้นฉบับ หมายถึงสภาวะของการตระหนักรู้ขั้นสูง ไม่ใช่สถานที่จริง แต่เป็นสภาวะจิตที่รู้สึกว่าตนเองเชื่อมโยงกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า เหมือนหลอมรวมกับความจริงอันบริสุทธิ์และสงบลึกภายในตัวเอง จุดหมายของเมสันตามคำอธิบายนี้ จึงไม่ใช่เพียงการไต่ระดับเพื่อเกียรติยศ แต่เป็นการเดินทางภายในเพื่อรู้จักตัวตนขั้นสูงสุด การพิสูจน์ตนด้วยการฝึกฝน ความเมตตา การพัฒนาสติปัญญา และการแสวงหาความจริง และเมื่อกล่าวว่าระดับชั้นที่ 33 เป็นก้าวสุดท้ายสู่การรู้แจ้ง ก็หมายถึงว่าผู้ที่เดินทางมาถึงจุดนี้ ได้ผ่านการทำความเข้าใจทั้งโลกภายนอก และโลกภายในจนรวมกันเป็นสิ่งเดียว สิ่งที่พบไม่ใช่ความลับลี้ลับ หากแต่เป็นความจริงที่อยู่ในตัวมนุษย์ทุกคน เพียงแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมองเห็น หรือเดินทางไปถึง